สวัสดีค่ะ เย็นนี้นะคะ แม่แก้วจะแกงแบบฟักหม่นค่ะ ทางเหนือเขาจะเรียกฟักหม่นนะเจ้า
ภาษากลางว่า
มันจะเป็น
ผักแพงเหมือนกัน
ฟักแฟงอะค่ะ ฟักแฟงที่ลูกใหญ่ๆเนาะ ที่มันเป็นเขียวๆหม่นๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
นี่แกงใส่หมู
นี่ค่ะ อันนี้อย่างไรแม่บะฟักดอก
มาฝากซอยแล้ว
นี่ค่ะ มันจะเป็นฟักแฟงนะคะ ที่หั่นไว้เรียบร้อยเนาะ อันนี้จะเป็นเครื่องนะคะ มีใบมะกรูดแล้วก็รากผักชี
ใบมะกรูด
ส่วนในหม้อนี้นะคะ ก็จะเป็นหมูค่ะ วันนี้แม่จะแกงใส่หมูนะคะ เป็นหมูสามชั้นหั่นแล้วก็ ใส่พริกเลยทำไมเนาะ
ใส่พริกแล้ว
พอดีเรามาไม่ทันนะคะ แม่ตำเครื่องไปเรียบร้อยละ ก็จะมีเอ่อ พริกแห้งทำไมเนาะ
พริกแห้ง
พริกแห้งนะคะ กระเทียม หอมแดง
หอมขาว
กะปิเนาะ แล้วก็เกลือตะไคร้เล็กน้อย นี่น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาฟักแฟงของเราลงแล้ว เขาต้มเหมือนกับแม่อีนะ
เอาจนสุกจนเปื่อย
อืม ฟักนี่จะต้มจนสุกเลยนะคะ จนเปื่อยเลยเนาะ นี่ค่ะ วุ้นเส้นเนาะ ระหว่างที่เราเอ่อรอฟักเปื่อยนะคะ เราก็จะเอาวุ้นเส้นเนี่ยมาแช่น้ำก่อน อันนี้เป็นวุ้นเส้นแห้งนะคะ
แกงมันนุ่ม
แช่ให้มันนุ่มนะคะ
นุ่ม
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ฟักของเราเริ่มเปื่อยจะสุกแล้ว มาเติมผงนัวค่ะ เติมรสดีเล็กน้อยนะคะ
มันคือ
แล้วก็เอาใบมะกรูดกับรากผักชีลงไปค่ะ อืม ใส่ใบมะกรูดแล้วหอมทันทีเลยนะเนาะ
อืม
อืม หิวข้าวเลยค่ะตอนนี้
วุ้นเส้น
อ่าใส่วุ้นเส้นลงไป วุ้นเส้นที่เราแช่เรียบร้อยแล้วก็ตัดแล้วนะคะ นี่ แค่นี้นะคะ
กินก่อนเดี๋ยวก็กินก่อน
เดี๋ยวเราจะชิมดูก่อนนะคะว่าได้รสชาติหรือยัง เดี๋ยวจิ้มมาแล้ว แม่ครัวกำลังชิม เป็นไง
อย่างดู
จางอยู่
ซีอิ๊วขาว
อ่า เติมซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ นิดนึง
อ่าพอละ เรียบร้อ
พอแล้วเรียบร้อยนะคะ
ย
ชิมรอบแล้วเพื่อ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 จางยัง อ่า ชิมอีกนิดนึง
อืมจางละ
โอ้ อร่อยแล้วนะคะ เด็ดเด็ดดวง
อร่อย
อร่อยแล้ว ปิดแก๊สแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็มาตักใส่ชามนะคะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วค่ะ โอ้ ดูควัน